สวัสดีครับรายการ Gggames TV กันอีกครั้งครับวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Battle กันอีกเช่นเคย ซึ่งอันนี้ก็เป็นภาค 2 แล้ว แล้วผมก็ทำ teaser ไปเรียบร้อยแล้ว โอเค อันนี้ก็เป็น map PVP บวกสายนะครับ โอเค คลิปแรกก็เล่นแค่2คน อาจจะมีแซกมาร่วมด้วยคราวหน้านะครับ แต่อันนี้เล่นคนเดียวเอ้ย2คนไปก่อนนะครับอยู่พี่กว่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือไก่พูดหน่อย
ใช่ เนี่ย
เพิ่มเติมคือไก่ใส่มะนาวใส่เป็ด ใส่ไก่ใส่หมาใส่หมูใส่ห่านใส่เหี้ยใส่หงโอเคครับขออภัยครับโอเค ก็เป็นแบบ PVP เลือกสายเหมือนเดิมนะครับ ที่ทำภาคแรกไปนั่นเอง อันนี้ก็มาทำอีกภาคหนึ่งเรียบร้อยแล้ว โอเค สายเรามาแนะนำสายกันเลย สายแรก สาย smoke นั่นเองครับ สายควันไฟ นั่นเอง สายสอง สายลมนั่นเอง jumper นะครับ jumper แล้วก็ footer แล้วก็ seed
มันเลือกแวมไพร์
ข้าว
จัมเปอร์
ก็ bandit นะครับ เป็นโจรหัวขโมย
มันเป็น
detective
แวมไพร์
นักสืบนะครับ อย่าพูด อันนี้ก็เป็นแคมตัสนะครับ อันนี้
อุ้ยพี่เจนดูเอฟเฟกต์มัน
ไม่ใช่แวมไพร์
เหงื่อ
อันนี้ฮาโลวีนเวอร์
ฮาโลวีนพอจะเลือก
เอ๊ะฮาโลวีนเนอร์เนาะ อันนี้แทงครับ อันนี้ shearer แวมไพร์นะครับ แล้วก็ wizard ว่านักเวทนะครับ werewolf นะครับ แล้วก็ slime อ้าว slime ลืมใส่โทษทีครับจะใส่ อันนี้ก็จะเป็น wizard ก็ค่อนข้างที่จะเป็นสายที่โกงพอสมควรเพราะนี้มีธนูนะครับที่ผมจะเล่นเป็น wizard
รู้ลืมสาย
นี่ครับ นี่มัน wizard
มา ก็คือ
มาเลือกสายกันเลย
เลือกเลยอ่ะ
เลือกสีพูดสีแดงก็ได้พี่
สี
เวลาหยุดก็อย่าขยับนะครับ รอให้มันเลิกเด้งดึงแล้วค่อยไปนะ เดี๋ยวมันจะได้รับ fall damage โอเค พร้อมแล้วใช่ไหม พร้อมยัง
ข้าคือแจ็คโอแลนเทิร์น
บอกเลยนะว่าฮาโลวีนเนอร์หรือสายที่พี่กว่าใช้นี่เป็น สายที่ตีแรงมาก โอ้ แต่เป็นสายที่อึดมากเลยครับ อึดโคตรๆอ่ะนี่ เอ้า เฮ้ย ไม่เข้าเหรอ ไม่ เป็นไปไม่ได้ ผงนี่ตีไม่เข้าเหรอ
ใช่ตีไม่เข้าเลย
โอ้ย ปกติมันต้องติดไฟนี่ ใส่ protection
โพซิชั่นยื้อรู้จักไหม
แต่ข้อเสียของไอ้ฮาโลวีนเนอร์ก็คือใส่หัวฟักทองครับอาจจะเล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
อู้ถนัดเห็นผลตัว
ก็แล้วแต่จะคิดอ่ะ เดี๋ยว ติดอยู่ โอ้ยมีทอนด้วย ตายไหม โอ้ thank you very much เสีย นี่ไม่ต้องออกมา โอ้โห เมื่อกี้บินได้
ออกบ่
บินได้ บินได้ ไม่ไหวครับ ทำไมอะไฟเอฟเฟกใช้ไม่ได้อะ
เสียเสีย
ไฟเอฟเฟก40เลยนะเนี่ย เอาหายหายเอา ทุ่งข้าวสาลีไม่ใช่ไอ้งูกินหางเออนี่เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับ
ไม่เจ็บ เข้าแล้วแต่ไม่เจ็บ
เป็นไงเราจะได้เห็นคนย่าง เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน stop stop เดี๋ยวหยุดก่อนพี่ขอดูในจอพี่ก่อนนะ
เกโซ
อุ้ย
ดูโล
ไฟไม่เข้าเลยครับเอ้ยอย่าตีเผลอดิครับตีที่เผลอ First the turn S R ไฟไม่เข้าเลย นี่ขนาดมันวิสานะเนี่ย
ค่อยคือฮาโลวีน
The turn
เฮดโกด้วยเทสโก
อ๋อโอ้ยเมื่อกี้พี่ยิงไปธนูสะท้อนกลับเลย แปลว่าอึดจริงไหม โอ้ my god ตกใจหมด ตาย ชุดเกราะแตกด้วยนะ ของไม่ต้องเก็บนะ โอเค เดี๋ยวพี่จะไปหาเอง ต่อไปผมจะเป็นสาย smoke แล้วกันครับ smoking every day เอาไปแค่นี้เยอะไป นี่ smoke มาแล้ว จ้ะ smoking every day เรียบร้อยครับ มาพี่กว่าจะหนี้
พอออกพอตายไม่ได้
เออ ก็พี่มานี่แล้วไง
แล้วพอจะเปลี่ยนไซส์ยังไง
ก็ต้องตาย
โดนลาวา
อย่าสู้กันก่อน สู้กันก่อนดิ นี่ นี่ โอ้ มันตีแรง มันตีแรง Fly the turn ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ปิว
ไม่เจ็บ เพื่อไม่เจ็บ
โอ้โดนลาวาไม่เจ็บเถื่อนเถื่อนเถื่อน
ค่อยไม่เจ็บ
นี่อีรีบอ่ะ นี่ ค่อยหรือแรง แข็งหรือลอย
อ้าว ไม่เจ็บมาก
ไม่เจ็บมากแล้วจะเอาทำไมจะ
เจ็บนิดหนึ่ง
โอ้ มันเป็นเรามีสายแทงที่แทงกว่าโกเลมแล้วครับตอนนี้แต่ไม่รู้นะว่าอีสายนี้กับโกเลมอันไหนเก่งกว่ากัน
มา
ดับไปมันก็จะเท่านั้นแหละ นี่ ผมรู้แล้ว Why the
ไปใส่
ไปนี่นี่แหละไม่ไปไหนหรอก
ใส่มันบอดียังไม่ ดีกับคิว
นี่ Why the ลงแล้วครับอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
อย่า
เครดิตก็เพื่อนผมคนเดิมนะครับสองคนเพื่อนผมสองคนช่วยสร้างแล้วก็พี่ขวัญแล้วก็ผมนะครับรวมเป็น4คนนะครับ สร้างภายในวันเดียวนะครับสร้างตอน10 โมง9 โมง 10 โมงนี่แหละครับ ซึ่งก็อย่าลืมอ่านหนังสือสอบกันด้วย มันนี่ผมสอบเลย สอบเสร็จแล้วด้วย
ไอ้
<laughs> หัวเราะ
เอ้ย
มาทำคนหัวร้อน อ้าวถ้าไม่เจ็บก็จะลงทำไมล่ะน้ำมันมองไม่เห็นอ่ะดิ
มันมองไม่เห็น และการปีน
Come on the baby
แบบใส่ หัวฟักทองมันยิ่งไม่เห็น
<laughs> และนั่นคือข้อเสียของอีกชุดนี้นะครับแต่มันก็ นะถอดหัวฟักทองก่อนก็ได้นะพวก
ต้องเข้าใจผมไม่ปีนขึ้นเพราะว่า
ถอดก่อนก็ได้นะจริงๆ ถอดก่อนก็ได้พี่ขวดฟักทองอ่ะ
ไม่เอา
ถอดแล้วค่อยมาสู้ก็ได้ไม่ห้ามจริงๆมันก็
ไม่มันมี
protection เหรอ
ไทย20คนนะ20พิเศษ
ทำไม
สูง เดชที่เกิดทำตูน
ต้องขออภัยนะพอดีอยากเล่นเกินแบบลืมดูว่ายังไม่ใส่สายสลามนะไม่เป็นไร Smoking every day ลงไปลงไป ไม่ตายสักทีครับ เกาะใครจะแตกก่อนเท่านั้นแหละ ชุดเขาเป็นเพชรแล้วก็เหล็กด้วยซึ่งค่อนข้างอึดพอควรนะ Launch the turret Smoking every day yo yo เข้าไหมพี่กอพี่ทำตีเข้าไหม
เข้าหัวใจเหลือนิดหนึ่ง นิดหนึ่ง ไม่เข้านิดหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหัวใจก็ว่าเถอะ ว้ายจะเฉลย ลงน้ำเหรอไม่ให้ลง อะไรแตกวะพี่ขี้แตกแน่นอน อ้าวแตกเหมือนกัน
ใครแตก
อ้าวกางเกงผมแตกแล้วครับส่วนพี่กวางก็แตกมั้ง
อุ้ยชุดแตก
สวยแล้วไง baby baby เอาแล้วไง baby
มองไม่เห็น
งานงอกแล้ว baby
แล้วค่อยจะตาย
มองไม่เห็นบวกฟักทองด้วย ยิ่งไม่เห็นสองเท่า ไรเดอะเทอร์ โอ้ไม่อย่างนี้ damage มันแรงกว่า The Terror ไอ้จ่า เฮ้ยอยู่ไหนละ The Fat The Fat
พ่อมาแล้ว
โอ้ยจ้าโอ้ The Fat The Fat The Fat เฮ้ยกูชิปละ โอ้ The Fat The Fat The Fat มาแต่โอ้โห damage damage แรงครับแรง damage เขาแรง อย่างนี้เราต้องหลบ เลือดก่อน The Terror The Fat เหรอ อยู่นี่ไม่จะไปไหนหรอก Fight the Terror
อะไรมันไม่ดีอยู่ตรงนั้น
เหรอพี่มันแหละ
ไม่เจ็บเลย
The Fat The Fat
อ้าวโดนตี แต่ไม่เจ็บ
เออเห็นกันแล้วสินะนี่โอ้โหมันแรงครับมันแรง First the Terror นี่
หมวกฟักทอง
หมวกฟักทองมันที่พึ่งของพี่ขวัญแล้วล่ะ อะไรแตกเอ่ย เอ้ากางเกงยังไม่แตกอยู่อะ ทำไมได้ยินอ้อรองเท้าแตกแต่หมวกยังไม่แตก ถ้าทำลายชุดหมดให้มันใส่แต่ฟักทองเราก็ได้เปรียบนะครับถึงฟักทองมันจะอึดที่สุดก็เถอะแต่ถ้าไม่มีชุดอื่นช่วยมันก็เท่านั้น โอ้ โอเค ไป รอชุดให้กางเกงเขาแตกครับโอ้โหแรงแรง ดับสเต็ป First the terror เป็นอสุรกายมาจากไหนเนี่ยโดนลาวาแล้วไม่ตาย เราจะมาดูกันนะครับว่าเขาจะรอดหรือไม่ เป็นอะไรวะโคตรเก่งเลยแบบ เฮ้ยจะตายเหมือนกันไหมเรือรถอยู่นี่นา เขาแบบเป็นสายที่เป็นอสุรกายมากเป็นผีอะโดนลาวาแล้วนี่ ว่ายน้ำเล่นเฉยเลย Come on man จ้ะ First the Taylor เขาจะลงน้ำครับเขาจะลงน้ำครับเขาลงไปแล้วครับ Fire the Taylor Taylor การต่อสู้ครั้งนี้ดูเดือดมากครับมันอยู่ที่เกาะนี่แหละเกาะใครแตกก่อน
ปีนลาวาขึ้น ไฟ ไม่ตะกูจะตายแล้ว ใจฉันจะตายแล้ว
ลาก่อน
เจ้านั่นแหละลาก่อน
ลาก่อน
ไม่ใช่ค่อย
ค่อยบ้าอะไรแรง ใครตีค่อยไม่ใช่ใครตีแรง
เกือบตายเกือบจะตายแล้วไม่นะ
นี่ yes มาเอาสายอะไรมาสู้กับพี่
ไอ้
โอ้ยอย่างนี้ใช้ลาวาในการฆ่าครับ <laughs> มันตายยากเราใช้อาวุธฆ่าไม่ได้เราต้องใช้ลาวาฆ่า
มา
อย่างกับเจสัน
มา
เป็นเจสันใช่ไหมเมื่อกี้โอ้ยเดี๋ยวมาตอนไหนวะโอ้ย
มา มือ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 
ลอยลอยลอย
มือ
มาตอนไหนสายอะไร
สาย
อะไรเนี่ย
มือ
สายอะไรเดี๋ยวผมจะดู
คนเกี้
โอ้ที่ตัดขนแกะเดี๋ยวมันไม่ใช่ขนแกะนะมันเป็นอ่านชื่อดีๆดีกว่า
มือ
อ่านชื่อ อ่านว่าอะไร เดี๋ยวช่วยอ่าน กรรไกรแทงรักแร้ <laughs> กรรไกรแทงรักแร้
ชื่อมันก็โอ้ my god
แกได้ของไปกันเหรอ
ชา
ใช่ ได้ยาตุไปเฉย พี่นึกว่าพี่กว่าเป็นสโมกซะอีกตอนแรก แต่มาดูดีๆไม่ใช่สโมกเวนตันไล
ข้าคือผู้ยอดพิชิตเขาได้ ย่า
ลงมา
ฝนตกด้วย
ลงมา ลงมาเดี๋ยวนี้
อู้ฝนตกไม่เจ็บ
ลงมาฝนตกไม่เจ็บ บอกให้ลงมาไง
ค่อยจะขึ้นไป
โอ้ย อย่างนี้จะไฟกันได้ไหมเนี่ย อย่างนี้ผมขึ้นไม่ได้สักทีแล้วครับ ขึ้นแล้วมันก็โดนตบอีก เห็นไหมแล้วมันก็ขึ้นไปใหม่ ไป Watch the terror อาจจะต้อง เฮ้ยอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนดราก้อนบอล
กางเกงเก็บ
เฮ้ยกางเกงแตกไม่เป็นไร
ไม่ใช่กางเกงแตก รองเท้าแกแตกแล้ว
ช่างมันดิอีก ช่างมันได้กี่กิโล หายหายหาย หนีนี่วะ
จัมเปอร์เนาะ
จัมเปอร์กำลังโดนลาวาตาย
เพื่อ ค่อยจะตายแล้ว ที่นี่ไม่ใช่ ที่นี่ค่อยอยู่ ดีมีความสุข
นั่นคือวิธีการหนีที่ถูกต้องครับโดดลงลาวา สำหรับสายสโมกนี่ได้เปรียบยิ่งยิ่ง รู้ว่าพี่กว่าจะตบพี่ มันไม่ได้แดกหรอก
ฝนช่วย
โอ้ยทำไมมันช้าจัง
บล็อกสลามไง
นั่นแหละรู้อยู่ก็พูดไปงั้นแหละ พูดประชดไง
ฝนช่วยตอนนี้ไหวไหมล่ะ
สโมกไม่ช่วยช่วยใช้ไม่ได้ไม่ โดนไฟตัวเองเผาแล้ว
ฝนช่วย
ไม่เอื้อลอยนั่นแหละอีกในช่วง อย่างนี้ผมจะต้องใช้ของที่ เอาดีๆเลยดีครับ มา อ๋อไหนนะ ไม่ใช่ นี่ครับ พอดีเป๊ะเลย
เชิญมาเลยเชิญมาเลยไม่มีทางที่ไม่เชิญมาเลย
โอเคสีเขียวนี่แหละ รู้ไหมพี่ภาษาอะไร สายย่ออะไรล่ะ
ของเขาจะตลกไหมเนี่ย
I am the first พี่จะบอกให้พี่เป็นสาย bandit รู้ไหมแปลว่าอะไร โจรยังไงล่ะ
จนแล้วเนี่ย
ดูหัวพี่ซะก่อน ใหญ่ไหมล่ะ เฮ้ย ลงมาดิขี้เกียจขึ้นไปละอีซัง อย่าให้รู้ใครสร้างตรงนั้น นี่ แรงไหมล่ะ I am the first
ผมตีรัวเลย
I am the first
ผมตีรัวเลย
รู้สึกเร็ว มีความสุขเร็ว วิ่งเร็ว
โจรทำไมวิ่งเร็ววะ
เอาโจรเป็น assassin ไง
<laughs>
อยู่ไหนวะ ไหน นี่อะไรแตกอะไร อะไรแตกเอ่ย อะไรแตกเอ่ย รองเท้าอะดี
รองเท้าเจ้านั่นแหละ
ไม่ รองเท้าพี่ขวัญก็เหมือนกันนั่นแหละ เอานี่ไป นี่
เฮ้ยจะตายแล้ว
นี่เอาพี่ก็จะให้พี่ขวัญโดนลาวาตายซะอีก อีผิดแผนมา โอ้ยรองเท้าเจ้าบ้าอะไร ซ้ายพี่ไม่มีรองเท้า จงดูไว้
หัวใจใจตัว
เรามาดูนะครับว่าพี่ขวัญจะเลือกซ้ายอะไรเว้ย
หัวใจใจจงรู้ดี
สายแทงเหรอไม่ใช่ มนุษย์หมาป่า มนุษย์หมาป่าปะทะโจร โอ้แรงแรง โอ้ย ตีแรงมากครับมนุษย์หมาป่าเป็นสายที่แรงมาก I'm the first
อยากเจอกระดูกหมาป่า
โอเค knock back แล้วเว้ย โอ้ยสองหัวใจ ตีทีนี้อมเหรียญไหมเนี่ย เอ้ยลงลาวไม่ได้เนาะอย่าลืม I am the first พี่กดตามพี่ไม่ทันหรอก จงด้วยอยู่ไหนแกมาแค่สายที่ตีแรงก็เท่านั้นแหละ ไหนมนุษย์หมาป่าคิดว่ามันเนียนนักหรือไง ตื่นตื่นตื่นอนาคินอนาคินไม่เออ มัน
Let it go
เป็น สายที่ตีแรงมาก
Let it go Let it go go
ตีแรง
Let it go Let it go
เลดี้กูดูโอ้โหดูดิครับ sharpness 8 sharpness 8เลยนะ โอ้โหเป็นสายที่อย่างนี้เราต้องใช้สายที่อึดไปฆ่ามันแล้ว สายที่อึดอึดเอาเดี๋ยวโอเค เอาเป็นสีเหลืองอ่ะสีเหลืองสีเหลือง
นางหมาป่าไม่มีมนุษย์
นั่งมาป่านั่นแหละ
มีคำว่ามนุษย์เลย
เอาก็หนังหมาป่าแล้วไม่เอาหนังมนุษย์หมาป่า
โอ้ใช้ชุดเพชรนิสัยไม่ดี
ไม่มันเป็นสายอยู่แล้วสายแท้งเว้ย
เอีย
เอาจริงๆมันมีไว้ในกล่องอยู่แล้วอย่ามาตอแหล
เอีย เอีย
แต่
เอีย
ไม่เข้าหรอกเว้ย
เอีย เอีย
เข้าหรอกพวก
เอีย ไม่เข้า
เข้าอยู่ ครึ่งหัวใจ
คือหัวใจเด้อรู้จักไหมคือหัวใจ
พี่ว่าเข้าไหม
เข้าอยู่
กี่ damage
เข้าประตูอยู่เข้าประตู
คนละเลือกละอีเวนไม่ใช่ฟุตบอล
นี่ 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 นี่
บอกเลยว่าพี่อึดชิบหาย
เดี๋ยวมันก็พัง
ใครพังพี่ว่าอะไรจะพังก่อนพี่ชุดเพชรทั้งตัว มันไม่เท่าหรอกพี่พวกไอ้มันไม่เข้าหรอกพวก สายตีแรงนี่คือวิธีการเอาชนะสายตีแรงนะครับเราต้องเอาสายอื่นๆไปสู้ แต่สายอื่นมันจะโจมตีค่อนข้างเบานะครับเบาโคตรเลย sharpness 3เอง สายที่เบามาก เมื่อกี้อนาคินตื่นชื่อตายอนาคินตกลาวาตาย
คน
ขนหมาป่า มา ดูใครอึดใครอึดใครอึดใครทน Where's the trigger? เฮ้ยอย่าหนีอย่าหนี มัดมอยสปอยแบบ
กันพาวเดอร์กันพาวเดอร์ กดชิปทำไมเมื่อกี้น่ะ ฮะ
กดผิดไง
อยากเจอนกแบ็กอ๋อ
ไป ไม่อยากใครบอกไม่อยาก นี่ ไม่โดนไม่โดนอีก
จะตายกันไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวปวดแขนปวดแขนอย่าเพิ่งตีปวดแขนต่อเลย
ตายกันไหมเนี่ย
Flush the turtle. โอ้โห
ไม่ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
นกแบ็คเฉยพวก
อย่าเข้ามา
ไม่
<laughs>
เสียงหัวเราะ จะบอกให้นะลาวามันลดได้แค่ครึ่งหัวใจแหละอนาคินอนาคินอนาคินสกายวอล์กเกอร์ ติด critical critical ไม่ critical แล้วโอ้โห นี่ ใช้แต่กระดูกหมา นี่ ลิมูซีน ลิมูซีน มีใครแตกอะไรแตก
เจ้า
เจ้าแตกว่าอะไรชุดยังเต็ม
เพื่อ
เย้ เอาละครับเรามาดูนะครับ เอาคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาต่อใน part หน้าครับสวัสดีครับ
มันตัว